อิหม่ามของชีอะห์มองนบีแบบนี้ชีอะห์เป็นผู้ที่ต้องมองแบบนั้น อิหม่ามเราอธิบายแบบนี้อิหม่ามของเรามองนบียังไง อานาอับดุลมินอบีดิมุฮัมมัด อิหม่ามอะลีสามบอกตัวท่านว่าฉันเนี่ยคือใครรู้ไหม ฉันเนี่ย เพื่อไม่ให้ผู้คนสับสน ไม่ให้ผู้คนเข้าใจผิด เมื่อบางคนเชิดชูยกย่องอาลียบนบีตอลิบอย่างมากมายมีบางกลุ่มยกย่องถึงขนาดบอกว่าอาลีเป็นพระเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด อาลีจะเป็นได้ไงอาลีอุลลอฮีพวกหนึ่งที่เขาเชื่อแบบนั้นแล้ว เราก็ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่าเนี่ยชีอะห์มันเชื่อแบบนี้ชีอะห์ไหน เราชีอะห์สิบสองอิหม่าม ซึ่งเป็นชีอะห์กลุ่มใหญ่ที่สุด ที่มีประชากรสามร้อยกว่าล้านคนวันนี้ เราไม่ได้เชื่อแบบนี้เลย เพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้าใจผิดเกี่ยวกับท่านอิหม่ามดีบอกอานาฉัน อับดุล มินอบีดิมุฮัมมัดฉันคือเบ่าคนหนึ่ง ของใคร จากบรรดาปวงเบ่าของผู้ที่มีนามว่ามุฮัมมัด อาลีที่พวกเจ้าบอกว่ายิ่งใหญ่นั่นแหละพวกที่บางคนที่ยกย่องอาลีจนจนเกินความเป็นจริงอาลีบอกว่าฉันเนี่ยคือเบ่าของ มุฮัมมัด เป็นเพียงเบ่าคนหนึ่ง อับดุลมินอบีดิมุฮัมมัดและถ้าอยากเข้าใจว่าอิหม่ามของชีอะห์มีมุมมองไงกับนบี ก็ให้มาดูแล้วกันว่าในเดือนมุฮัรรอมและเดือนซอฟา เราจัดงานรำลึกให้กับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามอย่างไร ซึ่งทำให้บุคคลจำนวนหนึ่งเข้าใจผิดไอ้พวกนี้มันรำลึกแต่ฮุเซน มีคำถามเข้ามาเยอะนะบางคนเข้ามาทำไมไม่รำลึกถึงนบี เพราะเวลาที่เราจัดงานให้กับนบีมันเคยมาร่วมกับเราไหม ไม่เคย และในความเป็นจริงไอ้ที่เรารำลึกอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามในเดือนมุฮัรรอมและซะฟัรก็เนื่องจากฮุเซนผู้นี้คือผู้ที่ปกป้องศาสนาของนบี มุฮัมมัด คุณค่าของอิหม่ามฮุเซนอยู่ตรงไหนอะ คุณค่าของอิหม่ามฮุเซนอยู่ที่ปกป้อง ดีนมุฮัมมัด การเสียสละของอิหม่ามฮุเซนก็เพื่อเสียสละในการปกป้องศาสนาที่นบีมุฮัมมัดท่านตาของอิหม่ามฮุเซนเองเป็นผู้ที่ประกาศออกมา จนมีคำกล่าวที่ว่า อินกานนบีมุฮัมมัดิน ลัมยัสตะกิมอิลลาบิกอตลีฟยาซุยูฟุคุซีนี เป็นการสะท้อนถึงการกระทำทั้งหมดของอิหม่ามฮุเซน ซึ่งสื่ออยู่ในประโยคนี้แหละที่ต้องการจะสื่อ ว่ามาดแม้นว่า ศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดจะไม่ดำรงอยู่ คือจะถูกทำลาย อิลลาบิกอตลีนอกจากว่าฉันจะต้องถูกสังหารแล้วไซ ฟยาสุยูฟุ โอ้คมหอกคมดาบทั้งหลายคูซีนี่มารับเรือนร่างฉันเถิด ต้องการจะบอกฮุเซนที่ชีอะห์ ยกย่องชีอะห์รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอิหม่ามฮุเซน ทั้งหมดเพราะปกป้องดินของท่านนบี มุฮัมมัด อาลีที่ชีอะห์ยกย่องก็ต้องนอนแทนที่ท่านนบีมุฮัมมัดในค่ำคืนที่ท่านนบีมุฮัมมัดอพยพออกจาก มักกะมาสู่ยังมะดีนะห์ยอมนอนแทนที่ อาจจะโดนคมหอกคมดาบฟันบนเรือนร่างของท่านก็ได้ นั่นคืออาลีนี่คือฮุเซน ดังนั้นในทัศนะของชีอะห์ไม่มีมนุษย์ผู้ใดที่จะยิ่งใหญ่ประเสริฐไปกว่าท่านนบี มุฮัมมัด